Are you sure about that?
<laughs> ไอชิบหาย บูลลี่กูเหรอ โอเคตายยาก เพลินๆเลยอะ เพลินๆเลยฮะตานี้ <laughs> ตกใจลน
What the fuck? What the fuck was that?
โอ้โหความน่าของแม่ว่ะ <laughs> ยันเด่นอย่างเลยครับนั้น โอ้โหเกิดมาเจอคนเลยเหรอ เท่ไปปะ ดูดก่อนฮะเพลินๆฮะ โอเครอบนี้ขั้นหนึ่งโคตรไว โทเทมเกิดบ้านใหญ่ว่ะจะได้ไหมเนี่ย เอ๊อยู่ไหนกันนะโอเคครับผมเจอเขาน่าจะลงไป ห้องใต้ดินอะในความคิดผมนะไม่ว่ะไปแมสนู้นว่ะ คือตอนนี้แย่แล้วฮะผม <laughs> หาคนไม่เจอเลย เอ้าเป็นไงจำสแกร์ป่ะ เชี่ย คือต้องรีบดูดให้ไวอะ เอาดิมา ว้าว ลอรี่ต่อ เดี๋ยวนะทำไมมันไวอย่างนั้นวะโปหรือว่าสปินมันอ๋อสปินแหละ เฮ้จะมีคนขึ้นบ้านใหญ่วะไม่ยอมหรอก โหดูโทเทมผมเกิดดิ เกิดได้โคตรห่วย เฮ้ยดูเพลินๆเลยฮะ เอาลอรี่ให้หมดอะ เขาเจอโทเทมไฟผมอะนะ เดี๋ยวใครปั่นเนี่ย คนนี้ สวย อีกนิดเดียวฮะ จะได้เวลาสนุกแล้ว <laughs> โทเทมไปแล้วอะโอ้ โอเคอย่างน้อยเครื่องก็ยัง5เครื่องอยู่เนาะ เอาดิมาเพลินๆนะมา เออว่าจะรู้ตัว ก็จะรู้ตัวก็สายไป คนนี้ได้ปะ นิดเดียวให้นิดเดียว โอเคหมดละหมดโปรโมชั่นละ เดี๋ยวใครอีกนะ เจ็บร้อย ตอนนี้ดูดโคตรไว มา ผมตีลงไปก่อนเนาะยังไม่จับแทงแล้วกัน เฮ้ยค่อยๆทำเกมไป โอ้บนที่ปั่นเพลินๆเลยวะเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นจะรีบได้ขนาดนั้นอยู่ด้วยกันก่อน ไหนละ เฮ้ยเกือบจับแทงเกือบ ดีนะมันไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น ถือว่าช่วยกันไวอยู่นะ ใช่ผมเจอ คอเด็ด อยู่หลัง ต้นไม้แหละ อุ้ยไม่โดนได้ไงเนี่ยล็อกไม้เฉย จะตันหน้า ก็นึกว่าเก่ง คือตอนเนี้ยผมคิดว่าเซอร์เขาน่าจะคิดว่าผม มีแต่ขั้น3ตลอดเวลา แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่คิดว่าผมจะมีจับแทงด้วย
Yeah, boy.
คือตอนนี้ก็เพลินๆนะ <laughs> เดี๋ยวผมว่าผมจะไม่กระทืบเครื่องกันนะคือให้พวกเขาแบบปั่นไฟกันเพลินๆนะที่เราก็แบบทำเป็นไล่คนนี้ไปก่อนเนาะ เอาดิมาเราจะให้นายจุก5เครื่องเองมอลลี่ ให้นายได้มีคอนเทนต์ ต่างมา <laughs> บุญโผงยาวๆอ่ะ เฮ้ยสุดยอด แต่จะทันนะเลย พี่ง้างมีด ไก่นะเอ้ยไม่โดน ลืมไปว่าตัวเองไม่ได้มีแขกมุมโอเคเพื่อนจุก5เครื่องไป ขอมันๆหน่อย โอ้หน้าต่างว่ะ จะได้ผมไม่ได้เอากั้นหน้าต่างมาด้วยเนาะ ไม่งั้นน่าจะมันกว่านี้ เอาวะเดินติดไม้วะ หน้าต่างกันรอบนึง จุกเด็กยังครบ ไหนต่อนะ หลงไฟอ่ะเราอะ เฮ้ยเหลือ3เครื่องแล้วเนาะ คือตอนนี้ก็ ชิวๆไปก่อนนะ พี่จับแทงให้หมดเลย จะไปอยู่ไหนกันได้เนี่ย เชี่ย ช่วยกันอย่างไว ว่าแต่คนช่วยละโอเครอดี มา จู้กันต่อมา เดี๋ยวแมทคอมโบอ่ะ โคตรสุดมองหลังมั่งไว้เนี่ย อีไม่โดน ง้างไกลไปฮะ อะไรจะดีใจขนาดนั้นคือตันผมได้นี่คือแบบเฮ้ยเพื่อนกูตันไปเยอะตัวนี้ได้วะ เอาเดินติด อีได้อยู่ฮะ โอเคให้เขาได้สนุกกันไปก่อนนะ โอเคเหลือเครื่องเดียวละ ถือว่าทำเกมได้ไวอยู่เอาวะ บ้านใหญ่ใกล้เสร็จละ เอาวะดิ โดดลงมาทำไมเนี่ย จิ้มตูดไปทีนึง เสียดายห้องวีไม่ได้อยู่ บ้านใหญ่ไม่งั้นนี่ น่าจะสนุกกว่านี้ คือแต่ตอนนี้เซอร์เขาไม่หิวกันแล้วนะคือเขาคิดว่าผมเป็นขั้น3ตลอดเวลาอย่างเงี้ย เฮ้ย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 ใครเนี่ย อีตายาโคตรสวย มาดิมา จับแทงแม่งเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่เลยกดผิด ชิบหาย โอ้ว่าจะ จิ้มเฉยๆไม่ได้จะแทง ให้ตายผิดแผนได้หมดเขาน่าจะแบบ ตอนนี้เขาน่าจะหลอนกันหมดละไปอยู่ไหนนะลอรี่ มาไหนๆก็จับแทงแล้วมา ไปไหนต่อเพื่อน <laughs> มาหมดแมปแล้วมั้ง ข้างหน้ามีหน้าต่างอยู่ฮะ เนี่ยเขาต้องโดดเนาะ ปับ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน จับแทงหน่อย ไม่ทัน เมื่อกี้เห็นเขาเด็ดตรงนี้คนหนึ่ง ว่าละ สวย <laughs> คือโคตรเสียดายตรงที่แบบ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ สุดจัดเว้ย
<laughs> Yeah, boy.
จะมีลูกเองไหม เดี๋ยวผมเปิดประตูให้เลยนะมาดิมา เอ๋ คอเดตไม่ใช่คอเดตดิเฟิงหมิน เจ้าจะไปอยู่ไหนคนนี้ลอรี่ยังไม่แขวนแล้วกัน เอาปล่อยตายเว้ย มาปล่อยตายก็แขวนเลยฮะ โอเคไม่ออกประตูด้วยนะ มา พี่กันประตูนะ <laughs> ย่อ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 เออบุลลี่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  <laughs> สนุกจังเลยอะ <sighs> ไม่มีอะไรฟินกว่านี้แล้วหลุมอยู่ไหนวะยังหาไม่เจอ <laughs> ดูแรงดิแรงผมเหลือแรงสอง <laughs> แรงตกแล้ววะเนี่ยใช่คือเอาจริงๆผมเล่นมาก่อนหน้าแล้วประมาณ2-3ตาแล้วผมก็เล่นใส่เนี่ยคือก็จะได้ชิปที่มาก็โดนบุลลี่มายับอยู่นะ <laughs> ก็จีจีฮะ